นายทิติวุฒินาคุณทรง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลงานดังนี้ หนึ่ง งานฟังก์ชัน กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน และกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ สอง งานแอเรีย กำกับดูแลโรงเรียนในอำเภอจัตุรัสจำนวน ห้า เครือข่าย สี่สิบหก โรงเรียน และโรงเรียนในอำเภอบำเหน็จณรงค์จำนวน สี่ เครือข่าย สามสิบเจ็ด โรงเรียน สาม งาน Agenda กำกับนิเทศติดตามโรงเรียนคุณภาพ การติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งนโยบายเร่งด่วนต่างๆ การดำเนินงานของรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพื่อช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้าง และพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี ยึดการสร้างความเข้มแข็ง ด้วยการพัฒนาให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ การกระจายอำนาจ ขับเคลื่อนนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ดังการจัดทำแผนพัฒนาการบริหารจัดการเขตพื้นที่ ภายใต้ชื่อ รูปแบบการบริหารจัดการองค์การในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้ พีเดียโมเดล สู่ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมดิจิทัล สู่องค์กรที่มีสมรรถนะสูง High Performance Organization ตอบสนองต่อทิศทางการพัฒนาการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ชนาทิพย์โมเดล มุ่งสู่มาตรฐานสากล บนวิถีพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินงานตามบทบาท อำนาจหน้าที่ และตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ดำเนินการตาม สาม องค์ประกอบ สิบสี่ ตัวชี้วัด ต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี ด้วยการกำหนดทิศทางการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการองค์การในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้ พี เดีย โมเดล สู่ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมดิจิทัล โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา รัชกาลที่ สิบ เป็นแนวทางจัดกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาที่เป็นระบบ มีการใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารและการจัดการศึกษา ประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการบริหารและการจัดการศึกษา นำสู่การปฏิบัติ ด้วยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้โปรแกรม Zoom สำหรับการบริหารจัดการในยุคดิจิทัล แก่ผู้บริหารสถานศึกษาในอำเภอจตุรัส และขยายผลแก่ผู้บริหารสถานศึกษาในเขตอำเภอบำเหน็จณรงค์ นำผลการดำเนินงานมาใช้ปรับปรุงและพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในการประชุมตามวาระต่างๆ เช่น การประชุมผ่านกระบวนการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างการรับรู้ยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง การประชุมรับนโยบายจากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนมีความกระตือรือร้นในการศึกษา ค้นหาความรู้ มีความคิดเชิงระบบ มีความสามารถรับรู้ เรียนรู้ และนำไปใช้ในการปรับปรุง และพัฒนางานก้าวทันการเปลี่ยนแปลง ตัวชี้วัดที่สาม การกระจายอำนาจ และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในการดำเนินการประชุมในวาระต่างๆ เพื่อการกระจายอำนาจในการบริหารและการจัดการศึกษาตามภารกิจหลักสี่ด้าน โดยมีรูปแบบ วิธีการที่สามารถตรวจสอบ และประเมินความสำเร็จได้ ทำให้งานบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายตามที่กำหนด ดำเนินการโครงการ Drive Thru ในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า องค์ประกอบที่สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงช่วยในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ให้เกิดประสิทธิภาพ ส่งผลต่อการจัดการศึกษาที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตพื้นที่การศึกษา ดังการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ ประชุมรับฟังคำชี้แจง การดำเนินงานขับเคลื่อนการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ และโคดดิ้ง ร่วมประชุมพลังครูไทยวิถีใหม่ ฉลาดรู้เท่าทันดิจิทัล เนื่องในงานวันครูออนไลน์ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ ประชุมเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณรายไตรมาส ประจำปีงบประมาณ ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายของโรงเรียนในสังกัด ที่ประสบวาตภัย เพื่อนำข้อมูลมาพิจารณาขอจัดตั้งงบประมาณซ่อมแซมให้กับโรงเรียน จัดระบบ One Stop Service บริการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านนโยบายและแผน ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ไหว้พระสวดมนต์ ยืนสงบนิ่งแผ่เมตตาด้วยความตระหนักถึงความรักในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และการเป็นข้าราชการที่ดี ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงานด้านการบริหารงานทั่วไป จัดสภาพแวดล้อมสำนักงานให้ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย ต้อนรับแก่แขกผู้มาเยือน Modern Office จัดกิจกรรม Big Cleaning Day รอบบริเวณอาคารสำนักงาน นำข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ร่วมกันล้างทำความสะอาดบริเวณรอบอาคารสำนักงานทั้งสองอาคาร เพื่อร่วมมาตรการการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประชุมชี้แจงสร้างการรับรู้ และทำความเข้าใจการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไอ ที เอ ออนไลน์ สองพันยี่สิบ แก่ข้าราชการและบุคลากรในสำนักงาน และผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ตัวชี้วัดที่ ห้า การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ร่วมการประชุมคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม มีการสรุปและรายงานผลการติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาครบภารกิจหลักสี่ด้าน และนโยบายสู่การปฏิบัติ และนำผลไปใช้พัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สาม สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ข้าพเจ้านายทิติวุฒินาคุณทรง ได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา ให้บรรลุตามเป้าหมาย มุ่งเน้นหลักการสร้างและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จัดทำแผนการบริหารจัดการเขตพื้นที่ โดยใช้ พีเดียโมเดล มุ่งสู่องค์กรสมรรถนะสูง ควบคู่กับการศึกษาวิจัย แนวทางการพัฒนาภาวะผู้นำเชิงนวัตกรรม ของผู้บริหารสถานศึกษาในยุคดิจิทัล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม และได้ส่งผลงานดังกล่าว เข้าร่วมการคัดสรรผลงานวิจัยของครุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลจากการบริหารจัดการสามารถขับเคลื่อนนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ภายใต้วัฒนธรรมการทำงาน มุ่งสู่มาตรฐานสากลบนวิถีพอเพียง จนปรากฏสัมฤทธิผล ได้รับรางวัลระดับประเทศ หลายรายการ เช่น รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ระดับยอดเยี่ยม ระดับประเทศ ผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม ได้ สี่จุดห้าศูนย์ศูนย์เก้าห้า คะแนน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดศูนย์สอง อยู่ในระดับคุณภาพ ผลการติดตามประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม ได้คะแนนภาพรวม สามมาตรฐาน ระดับคุณภาพ สี่ ดีมาก ข้าพเจ้า นายทิติวุฒินาคุณทรง ได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษา ให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้าง และพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ดังการจัดทำแผนพัฒนาภายใต้ชื่อ รูปแบบการบริหารจัดการองค์การในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้ พีเดียโมเดล สู่ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมดิจิทัล ตอบสนองต่อทิศทางการพัฒนาการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม ชนาทิพย์โมเดล ดังวิสัยทัศน์ มุ่งสู่มาตรฐานสากลบนวิถีพอเพียง